สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ไอดาสิพาไปจอบผักเสี้ยนพี่น้อง ไกลเติบอยู่น้องไอดานอนหลับแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าปีนี้มันสิมีบ่ผักเสี้ยนน่ะบ่ได้กินมาหลายปีแล้วพี่น้อง
อุ้ยลมแรง มาแล้วมาอีกแล้วมาบินมาอีกแล้ว มันเป็นนกใช่ไหม เป็นนกเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดหรอก อ้าว เหรอ แข็งแรงมากเลยอะ บินไกลมาก เสร็จหรือยังลูก นู่นต้องตรงไปไป เช้า
ถึงแล้วพี่น้องป่ากระเทียม ดอกไม้กำลังขึ้น ดอกไม้ธรรมชาติกำลังขึ้นงามงามพี่น้องเบิ่งวิวแน่ โอ้ยมันเป็นป่าอั่น เขาปลูกไว้อโลดเกิดเองธรรมชาติมันสวยงามค่ะพี่น้องเอ้ยสะออนสะออน
กระเทียมนี่ แต่ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วเนาะ ป๊าดพี่น้องกระเทียม มันออกดอกแล้ว ปลากระเทียม แมนเบิดเลยพุ่น เก็บเอาดอกมันพ่อ ต้นมันแก่หรือยัง พี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่พุ่นน่ะ อ่อนๆอยู่เลย ปลาที่แม่ดาไปเออ ห้าก้อนนั่นมัน เริ่มแก่แล้วพี่น้องอันนี้ปลาไหม้ดินี่ ปลาไหม้ ไปพ่อกับลูกไปเก็บพุ่นน่ะพ่อกับลูก
พุ่นน่ะ ฝรั่งเพิ่นสิเก็บใบกระเทียมเพิ่นสิเด็ดเอาแต่ใบมันพี่น้อง พลอยดา กินแต่ใบมันแม่ดาเพิ่นเอาอั่นตัดเอาพร้อมเอาต้นมันพร้อมเด้พี่น้อง ไปลวกหวานคั้นส้มก็แซ่บ ฝรั่งเพิ่นสิเด็ดเอาแต่ใบตับตับตับโลดคักหลาย พ่อกับลูกเด็ดเอาแต่ใบ พ่อกับลูกปล่อยพ่อกับลูกเก็บแม่ดาสิเก็บจักนิดน้อยก็พอแล้วพี่น้องมื้อนี้เก็บกระเทียมบ่บ่เก็บหลายดอก มื้อนี้แม่ดาสิมาเน้นอัน อิหยังเกาะอันผักเสี้ยนแหมพี่น้องผักเสี้ยนอยากได้ผักเสี้ยนแต่บ่เห็นจักต้นมันคือบ่ออกแต่นี่ปีทุกปีป่าเนี่ย งามงามเด้พี่น้องผักเสี้ยนแต่ปีนี้บ่ทันได้เห็นอยู่สิได้กินบ่น้อคือมา สองปีแล้วที่ที่บ่ได้กินผักเสี้ยนพี่น้อง
Ne, ale dostal jsem, prostě mě bolí nohy.
Ochu, mě bolí celý tělo, s tím šňukám. Nefňukám.
Eh.
Jsem
Au.
holčička ústní fňukaná.
Ne, mě spadl jeden list. Tak jeden list. Tady se úplně. Ah, kámo. Je to debil. Začíná mě fňukat a já mu nic neudělal. Tak je to pěkný prd.
No tak to musíš vysvětlit, že to nechceš.
No já už jsem říkal, nech mě bejt a on mě prostě nenechá bejt.
No tak mu to musíš vysvětlit, tak aby to pochopil.
A já jsem si to s ním vysvětlil a pořád mě mlátí idiot.
Mlátí tě, tak mu musíš taky jako jednu razit. Jinak to nepochopí. To musíš...
No, jsem mu vrazil jednu do nohy.
A dal pokoj na chvíli.
Ne, dobrý. Ty vole. A už jsem se fakt nasral.
Hele, proč takhle mluvíš?
กำลังอ่อนๆพี่น้องป่านี่ นี่
Mlátí.
ถ้าสิตัดเอาจั่งซี้พี่น้อง นี่ แล้วสิตัดจั่งซี้แล้วเราก็สิเก็บขึ้น นี่
Prostě opravdu. Opravený.
เป็นกอพี่น้อง อืม
Ale to už ti říkal, ale to jestli to děláš jenom kvůli tomu, abys mohl prostě na tom státu.
Ne, ne, to jsem kvůli tomu ne,
แม่นเบิดอะพี่น้องพุ่น
chci ti říct, je to blbý zatracený na něj hodně naštvaný dneska.
ข้างหลังใส่ให้พ่อ เออน่ะนั่ง <laughs> พ่อต้องนั่งลงอีก
Sedni si.
<laughs> ตักลงอีกลงอีก
Ještě.
เออ เออ นั่นแหละ ยัดเข้าไป
Ale kámo, to tam nenarvu.
ใส่เข้าไป
Saj mi daj.
ยัดเข้าไปแรงๆสิคะ เออ
Tak vyndej tu moji tašku.
ไอ้ดาทำไม่เป็น อ๋อ นี่มันติดกระเป๋า
Nej, มันไม่ ทำได้ Zase nic.
เออนั่นแหละ ใส่ได้แล้ว
Ne.
<laughs>
Ne, to tam nejde, nerva.
อ่ะ ไปไปเลยค่ะ ต้นใหญ่มากเลยทีเนี้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะดูสิ ใบใหญ่กว่าที่ป่าที่เราไปครั้งที่แล้วอีกนี่
คุณบอกนี่เป็นผู้หญิงเลย
ผักชีล้อมพี่น้อง ผักชีล้อมกำลังออกตัวนั้นอ่อนเลยนี่ เนี่ย แซ่บแซ่บหอมหอมดิพี่น้องนี่ แม่ดาก็แซ่บเบิดละผัก เพราะว่าแม่ดามักกินผัก ฝรั่งเก็บอะไรคะ
Kopřiva.
ขอบชีวะ เป็นยาใช่ไหมคะ
ทำความสะอาดเลือด
ทำความสะอาดเลือดพุ่นนะ
เลือด
เลือดโอ้ แต่มันตอดมือใช่ไหมเวลาไม่ใส่ถุงมือเจ็บมาก
เจ็บใส่ถุงมือด้วย
โอ้ใส่ถุงมือด้วย เอาลูกชายทำอะไรอ่ะ ลูกชาย ฝรั่งกับเก็บอันคอบชีวาพี่น้องคอบชีวาเพิ่นว่าจันอันเป็นอันตำแยตำแยฝรั่งพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นยาทำความสะอาดเลือดว่าซั่น เอาไปต้มเอาไปต้มกินใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ต้มกิน
ชา
ทำเป็นชาอ๋อ หมอยาได้พี่น้อง พอไอ้ดาเป็นหมอยา เจ็บแล้วตอดแล้วใช่ไหม <laughs> ถุงมือสิมาเก็บผักเสียนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็บ่ได้กินผักเสียนดอก เก็บผักอันนี้ไป กินผักชีล้อมเอา ผักชีล้อมก็งาม ผักชีล้อมกำลังออก อวบเลยพี่น้องคุณน่ะนี่ ยอดอวบ นี่ ซี่ลอมซี่ลอม แม่นพี่น้องยอดยอดฮอบออกเต็มเลยพี่ บ่ได้กินอันผักเสียนก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกินยอดฮอบเอา ยอดฮอบก็หังแซ่บพี่ นี่ พี่น้องนี่ ยอดบ่ค่อยอวบฝนบ่ดีปีนี้พี่น้องนี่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  เห็นบ่นี่นี่ยอดฮอบ พาเก็บ ของแซ่บพี่น้อง แต่ระวังอัน หญ้าตำแยสิตอดเพิ่นละ นี่ แม่นเบิดที่ โอ้ยปีนี้อิหยังก็บ่สมบูรณ์ดอก เป็นแห้งๆแล้งๆฝนบ่ตก นี่พี่น้องยอดฮอบ อืม พี่ยอดนึงอ้วนหลัวอยู่นี่ เอ้ย งามคักงามแน่ บางบางยอดก็บ่งามบางยอดก็งาม ยอดนี่งามพี่น้องนี่ เบิ่งนี่โอ้ยกรอบคักแล้ว แตกเปาะแตกเปาะเลย โอ้ยเนาะ สะอ่อนกรอบคักพี่น้องเอ้ยตอแปะเปาะแปะเลย นี่ นี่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 เป็นยุ่มเลยนี่พี่น้องมันสิขึ้นไปจังซี่ยอดเพิ่นนี่ อ้วนรั่วอยู่นี่ เพิ่นกำลังสิออกพี่น้องเพิ่นกำลังอ่อนๆเลย นี่พี่น้องก็พาเบิ่งนี่ นี่ ยอดเพิ่น โอ้ยสมงามแท้ เบิ่ง เบิ่ง น้องพี่น้อง แม่ดาเก็บหม่องเดียวในกำบักไงหนึ่งพี่ ยอดเพิ่น อ้วรั่วเลย โอ้ยงามงามงาม เพิ่นก็ของก็กำลังสีโป่งพี่น้อง อากาศเปลี่ยน ไปทุกปีเลย ผักเสียนเลยบ่ขึ้นเลยบัดนี้ แต่ผักยอดฮอเพิ่นขึ้นเต็มเลยพี่น้องพุ่น แซ่บแซ่บเด้นี่ ไปพ่อกับลูกไปไสแล้ววู้พุ่น เจอแล้วพี่น้องดงผักเสียนแม่ดาพี่ คิดว่าสิบ่เจอพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านมาเจอพอดีเต็มเลยพี่ นี่กำลังพอกินพี่น้องออกดอกน้อยๆล่ะอาทิตย์หน้าก็สิแก่เบิดแล้วนี่มันกำลังออกดอกนี่ พี่สิเก็บกันพี่น้อง อืม อืมมันบ่ค่อยอวบพี่น้องปีนี้ มันแห้ง อันนี้ก็แม่นพี่น้องแม่นดงผักเสียนเบิดเลยพี่น้องนี่แม่นเบิด ดาสิเก็บผ้าเก็บพี่น้องพี่ เดี๋ยวเอาแต่ต้นอวบมันเลยพี่น้องหุ่น นี่ การสมแซ่บคัก หาแต่ต้นอวบๆนี่ อุ้ยดีใจ โอ้นพี่น้องแม่ได้สิเก็บเอากันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องหลายคักหลายแน่โพดพอแล้วพอแล้วนึกว่าสิบ่ได้กิน ถึงบ่อวบก็แซ่บเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังพอกินเลย เต็มถูกเลยเด้อพี่น้องผักเสียนพุ่นน่ะ พอกับลูกนางถ่ายอยู่ริมน้ำ ไปลูกไปพอแล้วกลับบ้าน พ่อ พ่อคะ <laughs> ปวดหลังเหรอ ท่าสีเบิดมือนี่
Svoj, svoj, abych já tady nespadl. Já tady dělám práci svůj. Že řezám, že řezám trávu.
เห็นได้ลงมาทำไม
Ne.
ล้างมือก่อนมันเหม็นกระเทียม
A ona si
ได้เต็มเลยพี่ ตากระเทียม นี่ก็ใช่กระเทียมทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่แต่ต้น
Učesat.
ทำไมมันต้นเล็ก มากเลยปีเนี้ย
To není. Česám tady trávu.
ต้นเล็กนิดเดียว